สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ La Vie en Road ก็มาอยู่ที่ไทเปไต้หวันแล้วนะคะ ต้องครั้งนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าเรามากับกรุ๊ปทัวร์เนาะชื่อว่า Play Tour นะคะ จะมาเป็นแบบกรุ๊ปเล็กๆเนาะอย่างวันนี้ที่เรามาเนี่ยทริปนี้มีแค่ลูกทัวร์4 คนรวมเราแล้วนะคะ จริงๆ ตอนนี้เป็นช่วงที่ไต้ฝุ่นเข้านะ แต่ว่า วันนี้โชคดีที่แบบมีแดดนิดนึงนะ เราจะพาไปดูกิจกรรมเวลามาเที่ยวไทเปเนี่ยควรจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันค่ะ
ทริปไทเป 4 วัน 3 คืนเนี่ยนะคะ ทาง Play Tour เนี่ยเขาจัด list สถานที่ท่องเที่ยวมาครบทั้งสาย art สายช็อป สายกิน สายมู หรือสายแมวก็ตามค่ะ ค่าครองชีพที่เนี่ยไม่ได้สูงเวอร์วัง แถมค่าเงินไต้หวันก็ใกล้เคียงกับเงินบาทมากๆ บ้านเมืองสะอาดเป็นระเบียบเที่ยวง่ายมากเลยค่ะ เราเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ โดยสายการบินเวียดเจ็ต ซึ่งคราวนี้ก็ตรงเวลาดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สั่งข้าวทานบนเครื่อง แล้วก็อาจจะแบบกระเด้งกระดอนนิดหน่อยเพราะว่าเราไปในช่วงพายุไต้ฝุ่นเข้าพอดีค่ะ พอถึงสนามบินเถาหยวนที่ไทเปนะคะ ทุกคนจะเห็นบูธนี้ให้เราไปลุ้นรางวัล 5,000 ไต้หวันดอลลาร์ที่รัฐบาลไต้หวันเนี่ยแจกให้นักท่องเที่ยวในรูปของบัตร Easy Card เพื่อไปใช้จ่ายในไต้หวัน งานนี้ก็ต้องพึ่งดวงกันนะคะ จากนั้นหัวหน้าทัวร์ก็พาเรามาซื้อตั๋วรถไฟเข้าเมืองกัน
สำเร็จ ทำรายการสำเร็จ ขอบคุณ
อย่างที่เห็นคือการมาเที่ยวกับ Play Tour เนี่ย ทัวร์ lead เขาก็จะมาดูแลเราอย่างใกล้ชิด พาเดินพาเที่ยวแบบที่เราจะได้ประสบการณ์เหมือนมาเที่ยวเองเลยนะคะ มีการใช้ขนส่งสาธารณะ แต่ว่าบางทีก็จะมีแบบเรียกแท็กซี่ให้บ้างนะ แล้วถ้าเราอยากจะแวะที่ไหนนานหน่อย โปรแกรมทัวร์สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามหน้างานค่ะ ส่วนอาหารจะไม่ได้ include ไปในทัวร์เพื่อให้แต่ละคนสามารถแยกไปทานร้านที่ชอบในงบที่ใช้ได้เลยหลังจากเราเก็บกระเป๋าเช็คอินที่โรงแรมเสร็จ สถานที่แรกที่เราไปกันก็คือวัดหลงซาน เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังที่สุดในไต้หวัน แล้วกลายเป็นว่าพอมาช่วงกลางคืนคือบรรยากาศก็แบบยิ่งขลังไปอีกนะคะ แถมคนน้อยกว่าช่วงกลางวันด้วย วัดแห่งนี้สร้างมากว่า 300 ปีแล้ว จะบอกว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยบินมาขอพรทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก แล้วจาก feedback หลายๆคนที่ได้ยินมา ก็บอกว่าสมหวังกันเยอะมาก ต้องลองมาให้ได้เลยนะคะ เสร็จจากที่วัดพวกเราไปกินชาบูในราคาย่อมเยาที่ร้านใกล้ๆวัดกันนะคะ ก่อนจะไปเดินเล่นที่ Ximending เป็นถนนคนเดินที่ได้ฉายาว่าฮาราจูกุไทเป จริงๆบรรยากาศคือคล้ายๆสยามสแควร์บ้านเราอะไรเงี้ยมันเป็นแหล่งแฟชั่น แล้วก็มีร้านค้าคึกคัก ขายเสื้อผ้าขายอาหาร แล้วเดินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ เราก็จะเจอร้านสตรีทฟู้ดเยอะมาก มีของกินเล่นให้ลองเพียบเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ และข้ามถนนมานิดนึงจาก Ximending จะเห็นตึกทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อายุ100 ปีกว่าแล้วนะ ใช้เป็นพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ เดินไปถ่ายรูปเล่นกันได้เลยค่ะ วันที่ 2 ของทริปไทเป เราเริ่มกันที่สถานีรถไฟหลักของเมืองกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้จะได้ไปหมู่บ้านแมวนะคะ เรามาขึ้นรถไฟที่นี่เพื่อจะไปลงที่สถานีโหต้งนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงเดียว บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ฝนเพิ่งหยุดตก ซึ่งที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านบนเนินเขาเลียบฝั่งแม่น้ำจี้หลง เขาบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีแมวอาศัยอยู่ถึงกว่า 200 ตัวนะคะ นี่ค่ะ เดินออกมาต้อนรับแล้วตั้งแต่ที่สถานีรถไฟเลยนะคะ แต่แมวที่เนี่ยจะไม่ได้กรูกันออกมาเป็นกองทัพนะ คือเราอะต้องเดินไปหาตามจุดต่างๆ และเพื่อนๆสามารถซื้อขนมแมวเลียหรือว่าอาหารแมวไปให้น้องๆได้ เขามีขายที่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะ แต่ก็อาจจะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนิดนึงนะคะ
หนูกินน้ำก่อนไหม
นี่คือ แมงมุม โอ้ เก่งมาก
สิ่งที่เราชอบมากคือในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็คาเฟ่แมวน่ารักๆเพียบเลยค่ะ แถมแบบบางร้านเนี่ยจะมีน้องเหมียวมานอนอยู่แบบนี้ด้วยนะคะทาสแมวมาเห็นนะก็คือฟินกันเป็นแถวเลยทีเดียว
นี่ก็เสร็จจากหมู่บ้านแมวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เรากำลังจะมุ่งหน้าไปจิวเฟินซึ่งตะกี้เราเรียกรถยากมากใช่ไหมคะหัวหน้าทัวร์
ใช่ครับ
เรียกรอนานเท่าไหร่คะ
รอไปประมาณ 20 นาที เพราะว่าโดน cancel ไป 3 รอบ
จนตอนนี้ก็คุณโทนี่เริ่มแค้นอยากจะ
ใช่ เออตอนจะกด cancel ตอนที่เขามา
cancel เองละ
บรรยากาศจากหมู่บ้านแมวไปจิ่วเฟินเนี่ยสองข้างทางคือธรรมชาติสวยมาก เพราะว่ามันเป็นหุบเขาเป็นลำธารตลอดเส้นเลย และจิ่วเฟินก็เป็นตลาดเก่าบรรยากาศย้อนยุคนะคะ มีร้านขายขนมขายอาหารรวมถึงสินค้ากระจุกกระจิกน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ
40
The end, just become this way. Big difference. You're doing twice, you cannot do it.
Which one is this?
And this one is this one. Yeah, I recommend is this one too.
ไอตัวผีไร้หน้านี่มีขายเยอะมากนะ <laughs> ถ้าใครจำกันได้มันเป็นตัวละครจากหนังแอนิเมชันเรื่อง Spirited Away ของ Studio Ghibli นะคะ ซึ่งหลายๆซีนในหนังเรื่องนี้เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหมู่บ้านจิ๋วเฟินแห่งนี้แหละค่ะ
Yeah, and how about
90.
90แพงนะคะ 90 นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ไหวไหมคะข้างหลังไหว
ที่ซุนยัตเซน Memorial นะคะ
มีบล็อกเกอร์ท่านใหม่
ซุนยัตเซน <laughs> ก็เป็นคนที่โค่นล้มราชวงศ์ชิงค่ะ เป็นราชวงศ์ที่ปกครองจีนแผ่นดินใหญ่อยู่นะตอนนั้น แล้วเขาก็เปลี่ยนให้จีนเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ
ข้อมูลนั้นมา
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ไปเปิดวิกิพีเดียเอาเอง
ไปเปิดเอาเองนะคะ นี่เรียกว่าย่านอะไรคะ
ชื่อด้าค่ะ เป็นมหาลัยอยู่ตรงนี้ เป็นมหาลัยชื่อด้า
อ๋อตะกี้เขา
ตรงนี้เป็นตลาดแบบถนนคนเดิน มีของกิน มีแบบสินค้าแฟชั่นอะไรแบบเนี้ย
feel เหมือนเกาหลีเบาๆเนาะ
เกาหลีเบาๆ ญี่ปุ่นหน่อยๆ แต่ผู้ชายหล่อมาก
กรุบกรุบ
มีลูกทัวร์ท่านหนึ่งที่หมดเนื้อหมดตัวไปกับตลาดแห่งนี้นะคะ เพราะว่าติดใจพ่อค้าแล้วก็ได้เสื้อไปประมาณ 7-8 ตัวได้ จนเพื่อนร่วมกลุ่มทัวร์ทุกคนคือเดินจนเสร็จแล้วอะแล้วทุกคนคือกลับมาหมดแล้วอะ
ค่ะ
สำหรับสายกินนี่คือหนึ่งในร้านแนะนำที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นร้านข้าวต้มเก่าแก่ใกล้วัดหลงซานที่เปิดมานานกว่า 60 ปี คนไทยก็คือไปกันเยอะจนเขามีเมนูภาษาไทยเลยแหละ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหมูกรอบรสชาติดีตามแบบต้นตำรับ กินคู่กับข้าวต้มคือฟินไม่หยุดเลยค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ควรมาเยี่ยมชมอย่างยิ่ง เพราะที่นี่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเชกผู้ที่พัฒนาไต้หวันให้ก้าวหน้าอย่างที่เห็นทุกวันนี้นะคะ และที่ใต้อาคาร National Concert เนี่ย ชั้นล่างยังมีร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกที่ทุกคนควรมาลอง ถึงแม้จะมีสาขามาเปิดที่ไทยแล้วก็ตาม แต่ feeling ไม่เหมือนกันนะคะ ไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่สนับสนุนเรื่องศิลปะและดีไซน์มากๆเลยนะคะสำหรับคนมีเวลาไม่มากเราแนะนำให้มาที่นี่ค่ะ museum ร่วมสมัยแห่งแรกของไต้หวันสร้างขึ้นในตึกที่เคยเป็นโรงเรียนประถมมาก่อน เราใช้เวลาอยู่ที่นี่พักใหญ่เลยค่ะ ก่อนที่หัวหน้าทัวร์จะพาเราขึ้นรถเมล์เพื่อไปยังหมู่บ้านตั้มสุยนะคะ เป็นเมืองท่าบรรยากาศยุโรป อยู่เกือบจะบนสุดของเกาะไต้หวันเลย สมัยก่อนที่นี่เคยเป็นท่าเรือสำคัญที่ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาค้าขาย เราก็เลยยังเห็นบรรยากาศอาคารบ้านเรือนในรูปแบบตะวันตก ที่นี่เหมาะกับการมาเดินเล่นชิลๆปล่อยให้ลมพัดหน้าหรือว่าจะไปปั่นจักรยานเที่ยวรอบๆเนี่ยก็สนุกนะ เพราะว่าเขามี bike lane เป็นเรื่องเป็นราว ส่วนนี้คือกิจกรรมของพวกเรานะคะ ก็คือการขูดหวยค่ะทุกคนมาไต้หวันคือต้องมาลองจริงๆ มีหวยแบบหลายชนิดมากตามข้างทางเนี่ยแหละค่ะ ใครถูกก็เอาไปขึ้นเงินได้เลยค่ะ
ขูดฝั่งนี้ด้วย ขูดสองฝั่งเลย
คือ
แล้วก็คือถ้าเกิดว่า
อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะมีทั้งหมด3เป็น3คูณ3ก็คือ 9 ช่องใช่ป่ะ แล้วถ้าได้แบบบิงโกอ่ะ เราก็จะได้เงิน นี่ลุ้นลุ้นลุ้นว่าเลขเนี้ยจะเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่า
ขูดแบบให้ลุ้นหน่อยสิ
เออขูดแบบ
ทางนี้เขาขูดแบบทีละตัวทีละตัวทางนู้นขูดมือเดียว
เสียตังค์จ้า โอ้โหนี่ได้500แล้วจ้า
คุณโทนี่
สแกน QR code นี่
เสียดายตังค์
ไม่เขามีบอกอยู่นะ
เช้าวันสุดท้ายตื่นมาก็ feel แบบเออขี้เกียจแหละก็เลยเดินหาอาหารเช้ากินใกล้ๆโรงแรมเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปเจอร้านนี้ <laughs> ซึ่งแบบน่ารักมากคือเขาให้เราอะใช้ไม้ชี้เมนูในการสั่งอาหารได้เลยนะคะ เราก็สั่งพวกแบบข้าวหน้าหมูบะหมี่คลุกซอส แล้วก็มีซุปมาด้วยนะคะ คือทุกอย่างอร่อยหมดแถมราคาถูกด้วย แต่ด้วยความที่มันเป็นสตรีทฟู้ดแบบอยู่ข้างถนนเลย ก็เลยมีเรื่องให้เราต้องระวังนิดนึงค่ะ
ขอเช็คนิดนึง